หนึ่งสองสามมา
ไม่ใช่อยู่ท้ายสุดกัน
สโลไลท์เข้าอันดับสองนะครับ ด้วยหัวเรือที่ยาว ส่วนเรือเล็กเข้าอันดับสามอันนี้เฮ็ดจากหยังนี่
ไม่ซัก
ไม่ซักความโอ้ บ่ธรรมดาเลย เขาเอิ้นเรือหยังนี่
แม่พ่อ
เรือยาวเนาะมันยาว แม่นบ่ เฮ็ดหยังแน่นี่ อันนี้คือมีอันนี้คือมีดินดินน้ำมัน
ห่วงครับ
พวงแปลว่ามันเอียงฝั่งหนึ่งนะ อันนี้กำลังเฮ็ดหยังนี่
หมุนใบพัด
ใบพัดเนาะ พลังงานมันเนี่ยพลังงานหัวกำเนิดพลังงาน โอ้แต่ละคนมีเรือในบาทเนี่ย อันนี้ก็เรือ แต่ละคือว่ามีฐานละเรือโป่งๆเลยวะ โอ้ เอาเนโตโน่พร้อมไป ไป เอาแล้วเอาแล้วแข่งกันแล้ว โอ้ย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 เรือใหญ่ <laughs> โอ้ นี่แหละครับวิถี ของเด็กน้อยริมแม่น้ำมูลครับ อ่า ของเล่นเพื่อนกันง่ายๆครับ
ครับ
อันนี้ผู้ใดเฮ็ดให้โตโน่
พ่อครับ
พ่อครับเฮ็ดเฮ็ดจังไหนนี่ได้เบิ่งน้ำพ่อบ่
มัดยัง
เอาไม้ไผ่มามัดยางบ่ อืมผู้ใดออกแบบอ่ะ
พ่อผม
พ่อเป็นคนออกแบบ มีส่วนประกอบหยังแน่นี่ ไอ้
ใส่โฟมแล้วก็ใส่หัวครับ
ใส่โฟม ใส่หัว ใส่ยางเนาะ
ถ่ายผมหลุด ถ่ายผมหลุด
ถ่ายเรือรถ
มาใส่ก่อน
ใส่ก่อน อืมถ่ายไว้หนังถ่าย
เอาไว้ให้มันแห้งครับ
ให้มันแห้ง ว้าว เอามา โอ้แล่นแล่นเร็วกันแล่นเร็วกันโอ้ โอ้แล่นเร็วกันดิว่าท่านเหมือนอยู่นี่ เอาครับ โอ้หมุนจากรอบหัน เหมือนมันจะลายโพดนะ
ยังโมโน
กราฟิกหมุนสิ
ยังยัง อ่ะ
จังเลยขึ้นนาเปียกครับแท้ อยู่ตรงหลังเรือ
มันตึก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 ใส่เลย
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วมันเรือมันใหญ่ อ่า อ่าเดี๋ยวพี่ปอน แข่งก่อน อันนี้รุ่นเล็กรุ่นจิ๋ว มาล็อกตอกแตกมาล็อกปอกแป๊กปอกตอกตัก
เฮ้ย
อืม หนึ่งสองสาม อุ้ยลำแดงนี่อย่างเร็ว อืม
โอ้ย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 
อันนี้กำลังกระดึบกระดึบมากระดึบมากระดึบมา อืมสโลไลท์ครับนี่ เอาเอาไม้เอาไม้อีกรอบอีกรอบ บ่ทาบ่ มาเลยมา ใบพัดไงโพดมากเนี่ยมัน มันซ่า ยางหน่อยโพดยางหน่อยโพด ไปแล้วเบียดแล้วเบียดเบียดฟังแล้วเบียดฟังแล้ว ไป ถึงเส้นชัยเออนี่เร็วนี่นี่ แต่ว่ายางหน่อยเนาะ
ว่าเรา
อืมยางหน่อย
ผมพยายามเพียงเดียว
โอ้นี่แหละครับ
อ่าก็ตันนะ
วิถีของเด็ก ริมแม่น้ำมูลนะครับ
ดิเมนามุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าได้เดี๋ยวได้แข่งกันนะ อามา โอ้โหโอ้โหยังรวดเร็วยังรวดเร็ว
สโลไล มัน
อันนี้ยัง slow life อยู่
อัน อันนี้อันนี้มันสโลไล มันสโล
อ่ะพร้อมไหมครับ มาหนึ่งสองสามมา
พี่แกอยู่ท้ายสุดเกินเป็นก็เลยสุดเลย
slow life เข้าอันดับสองนะครับ ด้วยหัวเรือที่ยาว แล้วก็เรือเล็กเข้าอันดับสามโอเคเรียบร้อยไป
เป็นงุยล่ะ
ออกเดินทาง
ไปเลยมันยังไม่หมดเลย โอ้เร็วมาก